นะคะ เอาให้กับทีมงานเนาะนะคะ
เดี๋ยวชาร์จแบตอยู่พุ่นอยู่
จากทีมงานที่มาลง เราเรียกว่าติดตั้งใครที่มาติดตั้งอะเลี้ยงหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะ
แม่ค้าคนสวยนะคะ วันนี้
ก็เป็นออเดอร์ FC นั่นแหละนะคะ
ใช่น้ำแข็งใสเลี้ยงทั้งวันนะคะ ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านเลย นะคะ
ใครหิวก็แวะมา
ก็ยูทูบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน ที่ได้เอาอยู่บ่
ใครหิวก็แวะมา
มีแก้วไหมพี่แอน
ฮะ
แก้ว
แก้วบอกเอาถ้วยเลยนุเอาถ้วยมาครับ
ไปกินน้ำ กินน้ำ
มันใส่ได้มันใส่ได้
ไม่เห็น
ถ้วยมัน
มีพี่ว่าพี่ซื้อแก้วมาอยู่นะ
ตัวนกโล
เอา
โอ้ย
แก้วไปสิเลยว่ะ เฮ้ยนุพี่เอาแก้วไป
บ่หาแมสใส่เลย
เฮ้ยถ้วยมันใส่ได้ไม่เป็นไร
คุณน่ะ
ช่วยก็ได้
เอาน้ำแข็งใส่ไหมเอาน้ำแข็งใส่
น้ำมัน
น้ำแข็งบดก็อยู่ฝั่งนู้นเด้อ
เดี๋ยวสิทายเอาเครื่องนั้นทายให้มันยังมีลาย
น้ำแข็งบดอยู่อีกถังหนึ่งเด้อน้ำแข็งอ่ะ
ชาร์จแบตอยู่
เดี๋ยวเรามีคนเสิร์ฟให้นะคะภาษานะคะ
เครื่องเด้อ
จากภาษาก็จะช่วยเสิร์ฟให้เนาะ
จ้า ช่วยกัน
มืดมาเด้อมืดเอาไปแล้วบอกอ้าวบอกกินบอกเจ้า
จ้า น้ำแข็งใส่กับแซ่บแซ่บพี่น้อง
เพราะว่าเราใช้น้ำเฮโรบอย
หวานทั้งวัน แมน
จ้ะเราใช้ในเฮโรบอยของแท้เลย มันก็จะอร่อย
แซ่บพี่น้องเลย เสียอย่างเดียวแต่ว่ามันถ้วยใหญ่ไปหน่อย
อ๋อจ้ะพอเป็นยังค่ะจ้ะจัดเต็มคาราเบลค่ะ
มันกินมาอยากเบิดนี่แหละ สี่ถ้วยบอก
ป้าดาถ้วยหนึ่งโอ้เสือป้าดานั่นน่ะ
เออเสิร์ฟแล้วโลด
จ้ะเสือเราโลดนะ
ประดาน่ะบ่มีปัญหาหรอกเสิร์ฟให้เบิด โอ้ขายขาดแต่สีแดงเนาะส่วนมากเนาะ
จ้ะคนมักสีแดง
คนชอบ ชอบสีแดง วันนั้นเอาไปเลือกแต่สีแดงสีแดง
วันนี้ คือสั่งแต่สีแดงมาเฮลบอย 3 ลังลังละ800
แมน โอ้
ค่ะ
โอ้เอามาเป็นลังเลยพี่น้อง
จ้ะยกเป็นลังเลย3 ลัง
นี่ค่ะ
ถ้าไม่พอซื้อเพิ่ม
เครื่องนะคะ ก็เต็มที่เลยนะคะ FC โอ้ยโคตร
จ้ะเต็มที่ค่ะจัดให้เต็มที่เลยคาราเบล
โคนะ
ใครยังไม่ได้ทานน้ำแข็งใสมาเอาเด้อจ้า
ลูกผู้ใหญ่เพิ่นเมื่อแล้วบ่นี่
นะ
ที่ประสบเก้าอี้นี่
เอาจ้ากแล้ว
บ่ได้เบิ้งค่ะ
ก็ได้เบิ่งเลย <laughs> เป็นหยังค่ะเป็นหยังเขาพันทิมบอก
อ้าว โอ้คนมีรถคนอยู่
มาเด้อป้าดาเด้อ
เราสิไปเป็นเด็กเสิร์ฟจักหน่อย แล้วก็ได้หมวกใส่เท่แต่ว่า
โอ้ FC เพิ่นส่งมาให้
ก็
วัยรุ่นแล้วนั่น
ธรรมดาก็ธรรมดา
จ้ะ เรื่องเราก็จัดเต็มพี่น้อง
เครื่องนะคะ FC
ค่ะ
ก็มีหลายอย่างเลยนะคะ
มีหลายอย่าง มีหลายอย่างมีหลายอย่าง
เป็นตาแซบเป็นตากินมากๆเลยแซบบอแมนว่าเป็นตาแซบนะคะแซบนะคะ
จ้ะ ชาวบ้านบอกว่าแซ่บแซ่บแซ่บ
พูดนะ แซบหวานมันนะคะ
ค่ะ
FC นี่เครื่องนะคะ
ค่ะ ถ้าใครแบบว่า ขาดนมขาดอะไรก็มาเด้อ
เครื่องก็แน่นๆเลยนะพอดี
จ้ะ แน่นๆให้แน่นๆเลยค่ะ
นมก็หลายแล้ว
ถ้วยละ 25 บาท ไปเที่ยวที่อื่นไม่ได้เด้อแบบนี้น่ะเพราะว่าคอยเคยไปซื้อกินแล้ว
ใช่
ถ้วย40 บาทถ้วยเหมือนที่เขาใส่ไอติมน่ะนะ
และเครื่องมันก็ไม่ได้เยอะด้วย
คอยไปแล้ว
อันนี้
คอยไป
อ่ะ
25
ซื้อกินแล้ว
ปาดาเอา
บาท
โอ้โหดู FC
25 บาทสวดพูนพูนบ่
สวดจูนพูนกินกับบ่เบิร์ด
พูนพูนเลย FC ไม่ต้องกลัวนะคะว่า SN น่ะจะได้กำไรเยอะนะไม่ต้องกลัวค่ะ
ได้บุญด้วยกัน
ได้บุญนะคะนี่คือเราทำบุญกันอ่ะป้าดาหยิบเลยนะคะของป้าดาค่ะจ้ะนี่นะคะ
ปาดาเอาอะไรไหม
ค่ะขอบคุณนะคะสาธุสาธุ
จ้าอันนี้จาก FC ทั่วโลกแหละที่ทำเพราะว่าเราเริ่มทยอยให้กับคนที่มาเตรียมงานแล้ว
เออ
นะคะคือทั้งหมด 1,000 ถ้วย
ค่ะ
ค่ะเพราะเมื่อวานนี้เราก็แจกนางรำไปแล้วนะคะ
เราก็จะแจกไปเรื่อยๆเนาะ ไม่แจกไปเรื่อยๆเพราะว่า
จ้ะ แล้วก็หักไปเรื่อยๆหักไปเรื่อยๆค่ะจ้ะ
วันนี้เขาก็ทำงานเต็มที่ทั้งวัน
ถูกค่ะถูกนะคะจะรอแจกงานวันเดียวก็ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่ได้กินทั่วถึง
นะคะ ใช่ถูกแล้วเพราะฉะนั้นก็นี่ค่ะภาษาก็ไปแจกให้นะไปเสิร์ฟให้ด้วยนะนี่ค่ะห้องน้ำก็กำลังลงแล้วลงจุดตรงนี้เลย
เพราะว่าคนมันเยอะ
นะคะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆนะคะอยู่ใกล้ๆ เนี่ยค่ะก็เพิ่นก็จะได้กินแบบชื่นใจชื่นใจพักก่อนนะคะ พักทานน้ำแข็งใสเย็นๆค่ะ ขอบคุณ FC นะคะเห็นไหมคะนี่นะผู้ทุกท่านสนับสนุนมาก็ช่วงนี้อากาศร้อนจริงร้อนมากเลยนะคะร้อนจริงๆ
ค่ะ
นะ
วันนี้น่ะหลาน
ฮะ
วันนี้มินน้อยติดยาชิตาไม่ยอมนอนเลยพี่น้องเอ๋ย
น้อยค่อย บ่นอน นะ
เอ้ย
โน่นโน่นโน่นยิ่งเก่งโน่นดูสิ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เอ้ย เมื่อกี้ก็ติดป้าแอนไปช่วงหนึ่งแล้วย่าชิเลยปลอดภัย
ไปรองเท้าใหม่ ไหน ไหนรองเท้าใหม่โชว์ป้าแอนหน่อย
เฮ้
นี่
เมื่อเช้าเนี่ยก็ทำกับข้าวก็อยู่ที่
ย
นี
ตที่นั้นคนเดียว
่
เฮ้ย
เชิญ
แต่ว่าเนาะ
อะไร
อ่ะนี่ค่ะเพิ่นก็จะเรียน
ห้องน้ำ
มาดูเขาเรียงห้องน้ำ
จะเป็นแม่ลูกอ่อนวันสองวัน
อืม
อาทิตย์นี้แม่จอยมาก็แม่จอยรับต่อ
เอ้าทำไมมีเสื้อนี้สวยจังเลยเนี่ย
จัก
เสื้อมาจากนครพนมบอ้
โอ
กป้าแอนไงลูก
ย ใครซื้อมาให้คะ
แล้วโชว์
โชว์รองเท้าใหม่
รองเท้า
โอ
โชว์รองเท้า
้ย
รองเท้าแม่น้อยฝากมาให้
โอ
รองเท้าอะไรนะลูก
้ โอ
สั้มภาเพิ่นสมภาเพิ่นอ่าง
อันนี้คืออะไรนะ
เออ
เนาะ
เอาอ้างด้วยกระดอกกระดองอยู่นี่
อ่ะขอบคุณหรือ
กระโดดกระโดดให้
เออ
ยัง
ดูอยู่
อ่ะขอบคุณ
ขอบคุณแม่น้อยยัง
แม่น้อยยังลูก
ขอบคุณค่ะ เร็วๆ
เร็วๆเดี๋ยวไม่ได้เป่าเค้กเด้อพรุ่งนี้เป่าเค้กพี่ฟางเลย
เออ
ขอบคุณค่ะโอ้ย ขอบคุณเสียล้มเลยนะพี่น้อง
จะได้เป่าเค้กนี่ให้ทำอะไรก็ทำ
โอ้ยเค้กใหญ่ด้วยนะ เค้กใหญ่ด้วย แต่ว่าจะสั่งเค้กมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าว แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ทันค่ะมะพร้าวไม่มี
อ๋อมะพร้าว
ทำไม่ทัน
ทำไม่
ได้เป็นสตรอเบอรี่
อื
จ้ะ
ก็สตอ
สั่งตั้ง5 ปอนด์
มันก็ได้สตอนั่นแหละ
หมูเด้งหมูเด้ง
<laughs> อย่าโชว์เลยเขาเจ้าสิยาน
อ๋อเออ อืม
ห้ามเด้ง เขาเจ้าสิตื่น
อืม อืม
ฮะ
ทำไมต้องตะโกนด้วยลุงไม่เจ็บคอ
หมู หมูเด้งมันอยู่ใกล้ๆ เสียงใคร โอ้ขอจะไปเอาโทรศัพท์ถ่ายคลิปให้ลูก
ดูทางนู้นฮะทางนู้นเขาก็กำลังแบบโยนกันเลยนะพี่น้องนู่น นู่นนะฮะติดโมบายโคมไฟนะฝั่งนู้นนะคะ มีอะไรกันหัวเราะกันทางนู้นนะคิกคักคิกคักพี่น้องเอ้ยดู นู่นนะคะเสือขึ้นไปทางนู้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราไปโอ้โอเคทางนู้นเสร็จแล้วเนาะจะได้ดึงสายมา จะได้รถอันนี้ให้แก
ปุ๊เปลี่ยนมุมกล้องมา ยกมาหน่อย ยกมาหน่อย
หมดแล้วบ่เสือเหลือแค่นี้บ่
ไว้ด้านข้าง ไว้ด้านข้าง
หมดแล้วบ่เสือ
นะ
โคมไฟหมดแล้วบ่
หมดแล้ว ต่อไปจะเป็นโมบาย
โมบายโอ้โห
เปลี่ยนด้านไหนนี่
นี่ค่ะ
ไปตรงหนึ่งข้างศาลา
เรื่องแบบนี้ต้องให้ปุ๊กับเสือนะ
เดินออกไปเลย
FC
เดินออกไปเลย เดินออกไปเลย
โยนใส่หัว
นั่นแหละ อยู่ตรงข้างแก
ไม่พี่เห็นแล้ว พี่มองมาจากฝั่งนู้นพี่เห็นแล้ว
นี่มัน
ได้อยู่เดี๋ยว
พี่ซูมเมื่อกี้แต่ว่าไม่เห็นตรงที่มันโดนหัว
ยังไม่ได้เกือบโดน
หนึ่ง
เอาจะโดนอีกจะโดนไหมจะโดนไหมเฮ้ย
ระวังโดนกล้องนะ
เอ้ยโอ้โหตรงอะตรง
เกือบจะผ่านหมด
อ่ะนี่ค่ะ FC อ่ะสำหรับคลิปนี้ความสวยงามนะคะก็วันนี้ก็ได้หลายงานกันเลยทีเดียวนะคะ FC นะก็ผ่านจากคลิปต่างๆของ YouTube นะในการเตรียมงานในครั้งนี้นะคะ ไม่ใหญ่แน่นะวินะคะไม่ใหญ่จริงๆเลยเต็มนะคะเต็นท์ตรงด้านหน้าร้านของพ่อปู่จัดเต็มนะไม่ว่าจะเป็นโรงทานก็เต็มนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ